ไปครับทุกคนลงดันแบบเกินจำนวน เอาละครับผมก็ขอสวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนเกม Blox Fruits ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาลงดัน แปด คนพร้อมกันนะครับทุกคนใช่แล้วครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ เราจะลงดันพร้อมกัน แปด คน มันจะทำได้จริงๆเหรอพี่ <laughs> ทำได้ครับ เพราะว่าเรามีบั๊กในการที่จะลงดันให้ได้ แปด คนนะครับ นั่นก็คือการขี่หลังคิซึเนะนะครับทุกคน เราก็ต้องมีผู้เล่นที่มีผลคิซึเนะทั้งหมด สี่ คนนะครับ และเราจะให้ผู้เล่นอีก สี่ คนขี่หลังของคิซึเนะและเราจะกดลงดันพร้อมกันนะครับ แต่ว่าบุคลากรของเราในการทำคลิปวันนี้มาไม่ครบฮะ <laughs> เลยไม่ครบ แปด คนนะครับ ยังไงก็ช่างนะครับทุกคนมันสามารถลงดันได้ขณะที่ขี่หลังของคิซึเนะนะครับ เพราะว่าผมได้ไปดูคลิปของต่างชาติมาแล้ว เป้าหมายที่แท้จริงของผมในวันนี้คือ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่ขี่อยู่หลังคิซึเนะจะทำ damage ได้หรือเปล่า และจะได้รับ fragment หรือเปล่านะครับทุกคน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลงดันกันเลยดีกว่า ไปครับทุกคนลงดันแบบเกินจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปลุย โหลด map ครับ โอเค แปลงร่างคิซึเนะ มา มาดูกัน จะไปได้หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน แล้วก็ต้องรอดูว่าไอ้คนที่เป็นผลพระมันตีได้หรือเปล่า เพราะว่าคนที่เป็นผลพระตีไม่ได้นะ ตีไม่ได้ใช่ไหม ฮะ น้องเขาบอกว่าไงเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ ตีไม่ได้เหรอ โอเค คนที่เป็นผลพระตีไม่ได้ เอาง่ายคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะไม่สามารถตีได้นะ เออ ไปละจ้า แต่มันก็ลงได้ แต่ว่ามันติดบั๊ก ไม่สามารถทำ damage ได้ เนี่ย <laughs> ขอขึ้นหลังพี่หน่อย <laughs> มากันห้าคน แต่ว่าคนที่จะทำ damage ได้ก็คือคนที่อยู่ในวงสีเขียวอ่ะ ถึงทำ damage ได้ จิ้งจอกอีกตัวอยู่ไหนอ่ะ อีกตัวอยู่ตรงนี้ <laughs> เอาไว้นี่แล้วกัน ขี้เกียจบังคับสองจอ โอ้ นี่แน่ นี่แน่ ยากอยู่นะดันเนี้ยก็ ไป ลุย ไปจ้า ตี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  ตี รอบนี้เราลงดันแมกมานะ ตี มาดิควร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 นี่ จันออกไป สรุปแล้วมากันเยอะก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ามันทำ damage ได้แค่สี่คน <laughs> เอาไว้ทำสนุกได้อยู่ แต่ว่าเราต้องรอดูว่าได้ไอ้นี่หรือเปล่านะ ต้องรอดูก่อนว่าจะได้ fragment หรือเปล่า รอถามน้องก่อน โอเคบาย ตีตีตี ยิง เปิดเผาหน่อยดิเออ เออ โอ้โห ไอ้ skill ผลเสียงนะ อือ มั่วตัวถั่วเหลืองมากตอนเนี้ย ตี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 เออ อ่ะควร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  ควรมัน นี่นะ เออโอ้ยเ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เกือบแล้วเกือบจมน้ำจุยโอ้โหไม่น่าใช้ skill X เลย เกือบแล้ว โอ้โหห้ามใช้ skill X นะอันตราย ตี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  นี่ ควร ควรควรควรบิง ไอ้นี่ดันออกไป มา ควรควรควรร่วมด้วยช่วยควร ยิง ลุยไหม โอเค ไปครับบอสมาแล้วลุยบอสกันมีคนขี่หลังอยู่หนึ่งตัว เฮ้ยไม่ใช่ดิมีคนขี่หลังอยู่หนึ่งคนเออหนึ่งตัวอะไรล่ะ <laughs> พูดจะเป็นหมาเลยนะตีตีตีนี่แน่มาดิ ควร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  มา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  นี่แน่นี่แน่ควรควรควรดันออกไป บีม บอสมาแล้ว ขยำบอสกัน ยำมันควรควรควร สนุกควรอ่ะ อืม นี่แน่ ไปไหนแล้วบอสบอสอยู่ไหน เล่นบอสก่อนเลยเรา ควรควร บีมอัดเข้าไป โอ้โหดันเราอย่างเดียวเลยนี่นี่นี่นะมาดิ โอ้ย โอ้โหมัวตัวถั่วเหลืองมากตอนเนี้ย เออ มัวไปหมดแล้วมาอัดเข้าไปนี่ เออ ตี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  เล็งแม่นๆแล้วก็สาด skill เข้าไปครับยิง จะตุยแล้วจะตุยแล้วจะจบแล้ว ตีนะ โอ้โหแต่ละอย่างคือแบบลายลูกตามากตอนเนี้ย ตายสักทีเถอะเฮ้ยมันก็ถือเกินไปแล้วนะ ควรควรควร ดันออกไป บอสไปไหนแล้ว บอสอยู่นี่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 บอสจะตุยแล้ว เอาบอสก่อนเอาบอสก่อนเออ มาดิมาดิมาดิ ดันออกไป บีม ใครจะได้บอสใครจะได้บอสเย็ดเค เราได้นะครับโอเค เดี๋ยวขอถามน้องก่อนน้องมันได้ปะได้ fragment ไหมโอ้ยนี่ก็ลายตาเกิน ตอนนี้ผมอยู่ทะเลที่หกฮะไหนไปดูที่เขาบอกเขาอยู่ทะเลที่หกมามาตามมา